ของ แทบทุกอาจารย์เนี่ย จะไม่มีประเด็นตรงนี้
อือฮึ
ประเด็นตรงนี้ยากมาก และประเด็นตรงนี้ผู้เจ้าจะไม่พูดบ่อยด้วย จะเจอน้อย นะ เพราะว่า คนจะมองกลายเป็นว่าสติมีผลเสีย
อือฮึ
ซึ่งต้องพูดไว้น้อยแต่คนปฏิบัติไปลึกแล้ว
จะรู้
จะรู้เองและจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะแล้วสติคืออะไร
ค่ะ
ถ้าไปเจอในพระสูตรที่พระเจ้าตรัสกับอาชิตะซึ่งอาชิตะถามพระเจ้าว่าสติปัญญาดับไหมพระเจ้าบอกดับอ้าว ก็แสดงว่าสติเป็นสังขตธรรมที่ต้องปล่อยวาง
อ่าฮะ
ก็เป็นกิเลส แต่ทำไมพระเจ้าพูดน้อยเพราะสติมันต้องใช้ตลอด
อือฮึ
ใช้จนกระทั่งนาทีสุดท้ายของชีวิต
อืม
จนกว่าจะเข้าถึงนิพพาน เพราะฉะนั้นจะพูดผลเสียของสติมากไม่ได้
อ๋อเราก็จะไปมองจุดเสีย
ใช่เดี๋ยวคนจะไปมองจุดเสียเลยพูดนิดเดียว
อืม
อาตมาเจอพระสูตรเดียวเท่านั้นเองนอกนั้นจะไม่พูดผลเสียของสติเลยแม้แต่นิดเดียว เห็นนะดูเทคนิคการโอ้โหผู้เจ้าจะแยบคายมาก
โอ้ ท่านคะแสดงว่า
อ่าฮะ
พอสติเกิดแล้วพอสัมปชัญญะเกิดเนี่ยสัมมาสมาธิเกิดปุ๊บเนี่ยแบบแสดงว่าสติดับ
อือฮึ ใช่ดับไปนานแล้ว
ดับไปนานแล้ว
ดับไปตั้งแต่พอสัมปชัญญะเกิดก็คือสติดับแล้ว
แต่ต้องอาศัยสติเกิดก่อนเพื่อที่จะเกิดเนี่ยสัมมาสมาธิ
เพื่อมี ใช่ใช่
แต่พอเกิดปุ๊บเนี่ยสติตัวนั้นเนี่ยดับไปแล้ว
ก็ดับไปแล้ว อ่าฮะ
ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะอาศัยแค่ สมมุติที่บอกว่าการเจริญ สติ
อ่าฮะ
แล้ว ถ้าหากว่าฟังมาบางครั้งก็ดูเหมือนกับว่าในเมื่ออยู่ในมรรคทุกองค์
อือฮึ
อยู่แล้วซึ่งเป็นทางดำเนินให้ถึงทางดับทุกข์
อ่าฮะ
เนี่ยนะคะ ถ้าเราเจริญสัมมาสติอย่างเดียวก็ไม่ได้เลยค่ะพูดถึงเพราะว่า ถ้าแต่ฟังดูเนี่ยเหมือนกับอยู่ในทุกองค์อยู่แล้ว ก็น่าที่จะ เนี่ยนั่งเจริญสติ แล้วก็มีสติปัฏฐานสี่ สัมมาสมาธิจะปรากฏเองอยู่แล้วก็น่าจะเจริญสติสัมมาสติอย่างเดียวได้
อ่าฮะ ได้ยังได้
แล้วก็ได้ครบทุกอัน
ได้ใช่
แต่ได้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วได้
ได้ได้ ได้
ค่ะ
คือมันเป็นผลพวงเป็นเหตุปัจจัยให้เกิด มรรคองค์อื่นเนี่ย ขึ้นพร้อมๆกันตามมาได้ทั้งหมด
ตามมา
นั้นสติเป็นตัวแรกเลย ที่จะทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมา
ค่ะ
เพราะแสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามรรคทั้ง8ตัวเนี่ย มันเกี่ยวพัน
เกี่ยวพันกันหมดเลย
กันไปหมด
ซึ่งกันและกัน
ใช่
เพียงแต่ว่าตัวเกิดตัวดับตัวเกิดตัวดับแต่ว่ามัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นำมาซึ่งอีกตัวหนึ่งนำมาซึ่งอีกตัวหนึ่งเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ในทุกๆมรรคเนี่ยมันก็ต้องมีสติอยู่แล้วนะคะไม่งั้นเดินมรรคไม่ได้อย่างนั้นนะวะคะ
อือฮึ ใช่ใช่
แต่ในแต่ละมรรคเนี่ยบางมรรค
อือฮึ
เดินมรรคนั้นมรรคหนึ่งไม่สามารถที่จะสมบูรณ์ทั้ง7อีก7มรรคเหมือนกับว่าเจริญสัมมาสติ
นะฮะ อ่าฮะ
ถูกไหมคะ
ก็ไม่เชิงมรรคนี่มันจะเกี่ยวพันกันหมดเลย
ค่ะ
แม้แต่สัมมาวายามะเนี่ย <coughs> ก็จะเกี่ยวพันไปทุกมรรค โยมคุมวาจาหรือคุมสัมมากัมมันตะคุมกายถูกต้องตามศีลสามข้อถามว่านั่นคือความเพียรอย่างเพียรละ เห็นนะ มุมนิดเดียว โยมเห็น